สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย ในคลิปนี้ช่วงแรกฝากคุณผู้ชมช่วยกันกด Subscribe ใน channel ต้องซุยกันก่อน มุ่งสู่ 50,000 sub ไปด้วยกันนะครับ ในคลิปนี้จะไปจัดเต็มถึงความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อย ตอนนี้อย่างที่ทราบว่าทัพช้างศึกเนื้อหอมสุดๆนะครับ เพราะมีรายงานออกมาว่ามีโค้ชเกาหลีใต้หลายคน แสดงความสนใจที่อยากจะมาเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ หลังจากตอนนี้เนี่ยโอกาสที่โค้ชนิชิโนะเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นที่เป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยคนปัจจุบันเนี่ยโอกาสที่จะได้คุมทีมชาติไทยต่อค่อนข้างยากด้วยหลายปัจจัยนะครับ การทำงานของโค้ชนิชิโนะกับสมาคมกีฬาฟุตบอล ค่อนข้างที่จะไม่ลงรอยกันและเป็นเส้นขนานนะครับ ตอนนี้เหลือแค่นิชิโนะกลับมาประเทศไทยมาคุยกับสมาคมกีฬาฟุตบอลอย่างเป็นทางการ และผมคิดว่าไปต่อด้วยกันยากนะครับ มันก็เลยเกิดกระแสเฮดโค้ชทีมชาติไทยคนใหม่เข้ามามากมายนะครับ และช่วงหลังเนี่ยโค้ชเกาหลีใต้แสดงความสนใจที่อยากจะมาเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยอย่างชัดเจนนะครับ ตอนนี้มีแน่ๆ 3 รายชื่อที่อยากจะมาคุมนะครับ เดี๋ยวไปเช็คกันหน่อยว่าแต่ละคนมีโปรไฟล์แล้วก็มีชื่อเสียงยังไงกันบ้างนะครับ คนแรกที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้นะครับก็คือลีลิมเซียง อันนี้เป็นอดีตกองหลังทีมชาติเกาหลีใต้ชุดลุยศึกฟุตบอลโลกปี 1998 ที่ฝรั่งเศสนะครับ โค้ชคนนี้เนี่ยมีข่าวว่าอยากที่จะคุมทีมชาติไทยเพราะมีจดหมายออกมาอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการแนะนำอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งลีลิมเซียงเนี่ยปัจจุบันอายุ 49 ปีนะครับ โปรไฟล์ของเขาคือการคุมทีมซูวอนซัมซุงบลูวิงในปี 2019 จนถึงปี 2020 และพาทีมซูวอนซัมซุงบลูวิงเนี่ยคว้าแชมป์ฟุตบอล FA คัพเกาหลีใต้มาด้วย เรียกได้ว่าโปรไฟล์ถือว่าค่อนข้างโอเคอย่างมากในฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้นะครับ ก่อนที่ล่าสุดจะมีอีก 2 คนที่สนใจจะคุมทีมชาติไทย เรื่องนี้เป็นเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับตำนานนักเตะทีมชาติไทยนะครับ ออกมาเผยผ่านช่อง YouTube ของพี่แตงโมลงปิยพงษ์ยิงนะครับ ว่ามีอีก2เฮดโค้ชเกาหลีใต้ที่สนใจคุมทีมชาติไทย คนแรกนะครับคือจุงแฮซอง คนนี้เนี่ยเคยเป็นอดีตเพื่อนร่วมทีมของเดอะตุ๊กสมัยที่ค้าแข้งอยู่กับลัคกี้โกสตาร์ในช่วงปี 1984 จนถึงปี 1989 นะครับ โปรไฟล์ของเขาเนี่ยสำหรับจุงแฮซองเนี่ยเคยรับหน้าที่เป็นผู้ช่วยโค้ชมาอย่างมากมายในฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้นะครับ ทั้ง FC โซโปฮังสติลเลอร์ ชุมนำดราก้อน แล้วก็เจจูยูไนเต็ด แต่ละทีมเนี่ยเป็นทีมใหญ่ทั้งนั้น นอกจากนี้นะครับยังเคยเป็นผู้ช่วยโค้ชทีมชาติเกาหลีใต้ชุดลุยศึกฟุตบอลโลก 2002 ด้วยโอ้โหก็ถือว่าชุดนั้นเนี่ยที่ไปสร้างประวัติศาสตร์ไงเข้าสู่รอบรองชนะเลิศสำหรับทีมชาติเกาหลีใต้นะครับส่วนผลงานการคุมทีมเนี่ยเริ่มแรกเลยเคยเป็นประธานเทคนิคให้กับทีมฮองอัญญาลายนะครับในปี 2017 จนถึงปี 2018 แล้วก็เคยเป็นกุนซือใหญ่คุมทีมโฮจิมินห์ซิตี้ในปี 2019 จนถึงปี 2020 นะครับแล้วก็มีดีกรีเป็นกุนซือ Pro License สำหรับจุงแฮซองเนี่ยเมื่อเทียบประสบการณ์ในการคุมทีมเป็นเฮดโค้ชใหญ่ที่สุดเนี่ยผมว่าเขายังไม่เยอะนะคุมแต่ในวีลีกเวียดนามเป็นซะส่วนใหญ่ส่วนในระดับทีมชาติเป็นผู้ช่วยแล้วก็ในระดับสโมสรก็เป็นผู้ช่วยในเคลีกเกาหลีใต้นะครับก็ถือว่าแต่รู้เรื่องราวของฟุตบอลอาเซียนเป็นอย่างดีเพราะเคยไปคุมทีมในวีลีกเวียดนามมาแล้วโดยจุงแฮซองคนนี้ก็เคยได้รับประสบการณ์สุดพิเศษไงตอนที่เขาเป็นผู้ช่วยโค้ชทีมชาติเกาหลีใต้ชุดฟุตบอลโลก 2002 เนี่ยก็เป็นผู้ช่วยของกุสซิดดิ้งนะครับขณะที่อีกหนึ่งคนที่น่าสนใจนะครับคนนี้แน่นอนหลายคนรู้จักนะครับก็คือฮองเมียงโบอันนี้เป็นตำนานนักเตะทีมชาติเกาหลีใต้เลยนะครับผ่านการลุยฟุตบอลโลกถึง 4 ครั้งด้วยกัน ปี 1990 ที่อิตาลีปี 1994 ที่อเมริกา 1998 ที่ฝรั่งเศสแล้วก็ปี 2002 ที่เกาหลีใต้และญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพนะครับ โดยในปี 2002 เนี่ยที่ทีมชาติเกาหลีใต้ทะลุเข้าสู่รอบรองชนะเลิศหรือรอบ 4 ทีมสุดท้ายเนี่ยฮองเมียงโบเป็นกัปตันทีมชุดนั้นนะครับนอกจากนี้สมัยเป็นนักเตะเนี่ยเขาคว้ารางวัลมากมายก็คือพูดตามตรงคนนี้เป็นตำนานนักเตะทีมชาติเกาหลีใต้อย่างแท้จริงนะครับขณะที่ผลงานในการคุมทีมของฮองเมียงโบเนี่ยเขาเริ่มจากการคุมทีมชาติเกาหลีใต้ชุด U20 ปีจากนั้นก็ไปคุมชุด U23 ปีจนไล่ระดับจนถึงทีมชาติเกาหลีใต้ชุดใหญ่พาทีมชาติเกาหลีใต้เนี่ยไปลุยศึกฟุตบอลโลก 2014 ที่บราซิลนะครับถึงแม้จะไม่ประสบความสำเร็จตกรอบแบ่งกลุ่มแต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโค้ชที่รู้จักฟุตบอลเกาหลีใต้อย่างถ่องแท้แล้วก็เป็นตำนานที่แฟนบอลยอมรับอย่างมากจากนั้นเนี่ยไปเริ่มงานคุมสโมสรกับกวางโจวอินทาวในลีกจีนนะครับในปี 2016 แล้วก็พักผ่อนไป 3 ปีจนในล่าสุดเนี่ยกลับมาคุมทีมสโมสรอุนซานฮุนไดในปี 2021 นะครับก็แน่นอนอุนซานฮุนไดอยู่ในกลุ่มเดียวกับ BG ปทุมนะครับก็ได้เห็นฝีไม้ลายมือของฮองเมียงโบและในการคุมทีมนะครับ2นัดที่เจอกับ BG อุนซานก็ชนะทั้ง2นัดและอุนซานฮุนไดก็ผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายในฟุตบอล AFC Champions League ได้สำเร็จนะครับถ้าพูดถึงโปรไฟล์ทั้ง 3 คนแน่นอนนะครับฮองเมียงโบเนี่ยโปรไฟล์ดีที่สุดแล้วนะครับเป็นตำนานนักเตะทีมชาติเกาหลีใต้แล้วก็คุมทีมชาติเกาหลีใต้ชุดใหญ่ในบอลโลกปี 2014 นะครับแล้วก็เคยคุมทีมชุดเยาวชนหมดแล้วโปรไฟล์เนี่ยค่อนข้างเพียบพร้อมอย่างมากก็เป็นเรื่องราวของโค้ชเกาหลีใต้ที่สนใจจะมาคุมทีมชาติไทยที่ผมนำมาฝากกันแฟนๆ channel ต้องซุยชอบคนไหนก็ลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยนะครับช่วงหลังเนี่ยกระแส เฮดโค้ชทีมชาติไทยกับเกาหลีใต้เนี่ยมีเยอะมากๆนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นการที่เฮดโค้ชเกาหลีใต้เขาสนใจนะครับซึ่งทางสมาคมกีฬาฟุตบอลยังไม่ได้มีการพูดคุยอะไรอย่างเป็นทางการเพราะว่าเขายังคุยกับอากิระนิชิโนะเฮดโค้ชทีมชาติไทยคนปัจจุบันชาวญี่ปุ่นยังไม่สำเร็จเลยนะครับว่าจะเอายังไงต่อจะคุมทีมต่อจนหมดสัญญาหรือจะแยกทางกันอันนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปซึ่งตอนนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลต้องไปเคลียร์กับนิชิโนะให้ชัดเจนก่อนนะครับถึงค่อยมาคุยถึงเฮดโค้ชคนใหม่อ่ะก็น่าติดตามแต่ในมุมมองผมนะนิชิโนะทำงานต่อกับทีมชาติไทยยากแล้วนะครับส่วนคนที่จะเข้ามาแทนจะเป็นใครเนี่ยก็รอติดตามแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็มีอีกหลายมุมนิชิโนะอาจจะคุมทีมต่อก็ได้โค้ชเกาหลีใต้ที่สนใจอาจจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือสุดท้ายสมาคมอาจจะตั้งโค้ชชาวไทยก็เป็นไปได้ก็รอติดตามนะครับแต่เรื่องของทีมชาติไทยชุดใหญ่ตอนนี้เนี่ยเข้มข้นจริงๆในเรื่องของเฮดโค้ชก็จะมาอัปเดตให้ได้ในทุกๆวันแล้วกันนะครับในเรื่องนี้เพราะมันสำคัญอย่างมากสำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับจากนั้นขยับมาในเรื่องของทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 23 ปีกันหน่อยอย่างที่ทราบว่าทัพช้างศึก U23 เนี่ยกำลังจะมีทัวร์นาเมนต์สำคัญนะครับอย่างรายการ U23 ปีชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่ทีมชาติไทยเนี่ยอยู่กลุ่มเดียวกับมาเลเซียมองโกเลียและก็ลาวนะโดยไปแข่งที่มองโกเลียนะครับทัวร์นาเมนต์นี้สำคัญมากเราจะต้องผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายให้ได้นะครับแล้วก็อยู่ในกลุ่มที่พูดตามตรงก็ไม่หนักมากเท่าไหร่ด้วยในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ไล่รายชื่อนักเตะ U23 ก็มีหลายคนที่น่าสนใจนะครับขณะที่เบนจามินเดวิดกับธนวัฒน์เนี่ย2นักเตะในลีกอังกฤษก็ยังสามารถเล่นในทีมชุดนี้ได้ซึ่งข่าวที่ออกมาเนี่ยโค้ชจุนรักษาการเฮดโค้ชทีมชาติไทยชุด U23 และชุดใหญ่เนี่ยก็ออกมาแสดงความเห็นนะครับอยากให้2คนนี้มาช่วยในรอบคัดเลือกนะครับแต่เรื่องจริงเลยนะครับผมมองว่าการเรียกนักเตะที่ค้าแข้งในยุโรปมาเล่นให้กับทีมชาติไทย U23 รอบคัดเลือกมันแทบจะเป็นไปไม่ได้และผมมองว่าเอาจริงๆก็ไม่ควรเรียกมานะครับคืออย่างในเคสของน้องกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรเนี่ยในช่วงเดือนตุลาคมที่ทีมชาติไทย U23 จะแข่งขันฟุตบอล U23 ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเนี่ยทัวร์นาเมนต์นี้มันไม่ตรงกับ FIFA Day นะครับย้ำอีกครั้งและโปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ยังมีอยู่ด้วยในช่วงเดือนตุลาคมทั้งชุดใหญ่แล้วก็ชุดสำรอง ซึ่งธนวัฒน์เนี่ยมีโอกาสที่จะเล่นในทีมชุดอายุ 23 ปีของเลสเตอร์ซิตี้มากๆหรือถ้าเล่นทีมชุดใหญ่ก็ยังมีโปรแกรมอีกเพียบนะครับโดยโปรแกรมในเดือนตุลาคมของน้องกันธนวัฒน์กับการลงช่วยทีมเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยต้องบอกว่าแน่นเอียดเลยนะครับ โดยจะพบกับคริสตัลพาเลซพบแมนยูไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็พบกับอาร์เซนอลซึ่งแต่ละทีมเนี่ยน่าสนใจหมดนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสยากมากๆที่ธนวัฒน์จะได้มาเล่นฟุตบอล U23 ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเพราะสโมสรมีสิทธิ์ที่จะไม่ปล่อยเพราะมันช่วงฟีฟ่าเดย์ด้วยนะครับผมคิดว่าธนวัฒน์มาไม่ได้แน่ๆและอีกอย่างนะครับน้องกันธนวัฒน์ในตอนนี้นะ ผมมองว่าอยากให้เขาโฟกัสเต็มที่กับการเล่นให้กับเลสเตอร์ซิตี้ทั้งชุดสำรองแล้วก็ชุดเยาวชนนะครับเพราะผมมองว่าในรอบคัดเลือกเนี่ยที่เราจะไปแข่ง U23 เนี่ยไม่ต้องเรียกนักเตะจากยุโรปมาก็ได้นะครับไม่ใช่ว่าผมประมาทนะแต่ผมคิดว่ารอบนี้นักเตะดาวรุ่งในไทยลีกก็น่าจะเอาอยู่นะครับอีกอย่างคู่แข่งในสายเนี่ยมันก็ไม่ได้หนักหนาขนาดนั้นนะอย่างมาเลเนี่ยเขาก็ยืนยันและจะเอา U20 มาเล่นส่วนลาวกับมองโกเลียยังไงแล้วก็ต้องชนะให้ได้นะครับและเชื่อว่าผมมองว่านักเตะในประเทศก็น่าจะทำได้แต่อยู่ที่การเตรียมตัวการฝึกซ้อมต่างๆเรื่องนี้สำคัญนะครับผมมองว่าต้องมาคุยกันแล้วต้องมาวางแผนเรื่องแท็กติกเรื่องของตัวผู้เล่นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่านักเตะในไทยลีกก็น่าจะเอาอยู่นะส่วนนักเตะจากยุโรปเนี่ยให้เขาโฟกัสกับการช่วยต้นสังกัดและพัฒนาฝีเท้าของเขาให้พัฒนาขึ้นกว่านี้ดีกว่านะครับโดยเฉพาะน้องกันธนวัฒน์ในตอนนี้เนี่ยเขามุ่งมั่นฝึกซ้อมอย่างหนักกับทีมเลสเตอร์ซิตี้นะครับในชุดใหญ่ที่เขาได้ไป pre-season เนี่ยซึ่งต้องบอกว่าสีหน้าแววตาของเขาอ่ะคือมุ่งมั่นจริงๆเพราะปีนี้ธนวัฒน์อ่ะเขาหวังกับตัวเองไว้ว่าอยากจะลงเล่นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับเลสเตอร์ซิตี้ให้ได้นะครับซึ่งในช่วง pre-season สำหรับน้องกันธนวัฒน์นี่สำคัญสุดๆนะครับเพราะเดี๋ยวจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องให้น้องกันธนวัฒน์ได้ลงสนามในทีมชุดใหญ่ของเลสเตอร์ซิตี้โดยเขาจะมีคิวอุ่นเครื่อง 3 นัดโดย 2 นัดเนี่ยจะเจอทีมจากลีกวันในวันเสาร์ที่ 24 กรกฎาคมจะเจอกับเบอร์ตันอัลเบียนและวันที่ 29 กรกฎาคมเนี่ยจะพบกับวีคอมวันเดอร์เลอร์และปิดท้ายในวันเสาร์ที่ 31 กรกฎาคมจะพบกับควีนพาร์คเรนเจอร์ทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษซึ่ง 3 เกมนี้ผมมองว่าสำคัญมากในเกมอุ่นเครื่องถ้าเกิดน้องกันธนวัฒน์ลงไปเล่นและโชว์ผลงานได้ดีทั้งในการอุ่นเครื่องและการฝึกซ้อมต่างๆมีโอกาสที่เขาจะได้อยู่กับเลสเตอร์ซิตี้ชุดใหญ่ต่อในพรีเมียร์ลีกปีนี้นะครับหรือถ้าเกิดไม่ดีมีสิทธิ์ที่จะถูกปล่อยให้ทีมอื่นยืมตัวก็เป็นไปได้นะเพราะเลสเตอร์เนี่ยหลังจบโปรแกรมอุ่นเครื่องนะครับเดี๋ยวเขาจะมี โปรแกรมสำคัญคือทำศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ที่จะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันเสาร์ที่ 7 สิงหาคมจากนั้นจะลงเล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลใหม่ด้วยการพบกับวูฟแฮมตันในวันเสาร์ที่ 14 สิงหาคมเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อและผมอยากให้น้องกันเขาโฟกัสกับเลสเตอร์ซิตี้แบบเต็มที่นะครับมันสำคัญมากโอกาสในตอนนี้เขาถูกเรียกมา pre-season กับทีมชุดใหญ่แล้วเพราะฉะนั้นให้เขามีสมาธิตรงนั้นเต็มที่เลยนะครับ คิดดูถ้าเกิดน้องกันทำผลงานได้ดีอ่ะมีสิทธิ์ที่จะมีชื่อตั้งแต่เกม Community Shield รวมถึงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษและไม่ต้องปล่อยให้ทีมอื่นยืมตัวนะครับซึ่งมันจะได้ประโยชน์กับน้องกันธนวัฒน์มากจริงๆนะก็อยากให้เขาโฟกัสจากตรงนั้นนะครับส่วนในเรื่องของทีมชาติไทยเรียกมาได้แต่ขอให้เป็นทัวร์นาเมนต์ FIFA Day ที่มันตรงกับต่างประเทศสโมสรปล่อยให้น้องกันมาใช้ความรู้ความสามารถมาพัฒนาฟุตบอลไทยอันนี้ก็โอเคนะครับอันนี้ในมุมมองของผมนะย้ำอีกครั้งเป็นความคิดเห็นส่วนตัวแฟนๆ channel ต้องซุยมองเรื่องนี้ยังไงก็คอมเมนต์เข้ามานะครับซึ่งน้องกันธนวัฒน์เนี่ยตามจากสื่อต่างๆในอังกฤษหรือสื่อท้องถิ่นเนี่ยเขาบอกว่า ก็เป็นนักเตะดาวรุ่งอีกหนึ่งคนที่แบรนแดน โรเจอร์ค่อนข้างชื่นชอบอย่างมากเพราะผลงานปีที่แล้วกับทีมเลสเตอร์ซิตี้ชุด U23 เนี่ยผลงานไม่ขี้เหร่นะครับสำหรับน้องกันธนวัฒน์ลงเล่นไป 17 นัดยิงได้ 6 ประตูกับอีก1แอสซิสต์รวมถึงมีชื่อบนมานั่งสำรองในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2 แมตช์คือพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็เวสต์แฮมแต่ยังไม่ได้รับโอกาสลงสนามเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยน้องกันเขาหวังอย่างมากที่จะได้รับโอกาสนะครับก็ขอให้น้องกันมีสมาธิกับการไปค้าแข่งกับทีมเลสเตอร์ซิตี้กันแบบเต็มที่เลยก็หวังว่าเขาจะได้เล่นพรีเมียร์ลีกนะครับอ่ะเรื่องนี้ก็ติดตามกันยาวๆครับจากนั้นขยับไปพูดถึงราชบุรีมิตรผล FC กันหน่อยก่อนหน้านี้ผมได้นำเสนอข่าวในเรื่องของการที่ทัพราชันมังกรนะครับได้ทำการคว้าตัวแดเลนะครับอดีตกองหน้าของทีมเมืองทองเข้ามาร่วมทัพนะครับซึ่งก็ได้มีการฝึกซ้อมแต่ล่าสุดเนี่ยราชบุรีนะครับได้ทำการเปิดตัวแดเลอย่างเป็นทางการเรียบร้อยนะซึ่งเสี่ยฟุกธนวัฒน์เนี่ยประธานสโมสรราชบุรีนะครับเขาบอกว่าแดเลเนี่ยเข้ามาอยู่กับราชบุรีเขาจะได้สัญญา 2 ปีพร้อมกับออปชั่นเพิ่มเติมและเขามั่นใจว่าแดเลเนี่ยจะมาช่วยยกระดับให้กับราชบุรีได้ดีพอสมควรและเขามั่นใจเลยว่าแดเลเนี่ยจะทำให้ทีมราชบุรีมีแนวรุกที่ดีมากขึ้นเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาแนวรุกแลฝืดๆและจากการฝึกซ้อม 5-6 วันที่ผ่านมาเนี่ยแดเลก็พิสูจน์เห็นว่าเขายังคงแข็งแกร่งเหมือนเดิมนะครับซึ่งแดเลเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในฟุตบอลไทยมาพอสมควรนะครับตั้งแต่ปี 2019 นะตอนมาอยู่กับเมืองทองใหม่ๆตอนนี้ก็ยิงประตูในฟุตบอลไทยลีกได้หลัก 20 ลูกแล้วก็เป็นนักเตะที่พึ่งได้ในตำแหน่งกองหน้าราชบุรีก็ได้ของดีไปนะครับผมคิดว่าแดเลน่าจะตอบโจทย์นะจะเข้ามาแทนที่ของมาปูกูนะครับราชบุรีน่าสนใจจริงๆ การได้แดเลมายืนหน้าบวกกับมีตัวทำเกมอย่างลองจิวสารวัตรเดชมิตรกาสิเดชเวทยาวงศ์ก็น่าจะทำให้ทีมเนี่ยแลดูเล่นเกมลุกสนุกขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่แท็กติกและวิธีการเล่นของโค้ชเจี๊ยบด้วยว่าจะปรุงแต่งนักเตะเหล่านี้ให้กลมกล่อมแค่ไหนอ่ะแฟนคลับราชบุรีก็ร่วมยินดีกับการที่ทีมได้แดเลไปร่วมทัพถือว่าเป็นดีลที่น่าสนใจนะครับแล้วก็แดเลเนี่ย ยอมลดเงินเดือนจากรับเป็นล้านเนี่ยเหลือมาเป็นหลักแสนด้วยแต่เขาได้สัญญา2ปีไงเลยตกลงกับราชบุรีครับปิดท้ายกันที่เรื่องของฟุตบอลเจลีกกันหน่อยอย่างที่ทราบว่าฟุตบอลเจลีกเนี่ยเขาผลิตนักฟุตบอลไปค้าแข้งยุโรปเพียบนะครับสำหรับนักฟุตบอลญี่ปุ่นล่าสุดนะครับทางฝั่งของนักเตะเจลีกหนึ่งคนที่เชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยก็รู้จักก็คือเคียวโกะฟุรุฮาชินะครับคนนี้เป็นกองหน้าความเร็วสูงของสโมสรวิเซลโกเบนะครับทีมยักษ์ใหญ่ในฟุตบอลเจลีกที่โคตรรวยที่มีอิเนสตามีโทมัสแฟร์มาเลนมีซาจิซัมแปร์แล้วก็มีโฮตารุยามากุจิคือนักเตะทีมชาติญี่ปุ่นนักเตะตัวท็อปของยุโรปอยู่ในทีมโกเบเพียบนะครับซึ่งเคียวโกะฟุรุฮาชิเนี่ยเป็นนักเตะหนึ่งคนที่ฟอร์มดีอย่างมากกับโกเบในฤดูกาลนี้นะครับเขารั้งดาวซัลโวอยู่ในตอนนี้ยิงไป 14 ประตูแล้วก็ติดทีมชาติญี่ปุ่นชุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวมาว่าฟุรุฮาชิเตรียมไปค้าแข้งในฟุตบอลยุโรปก่อนหน้านี้เนี่ยมีอันเดอร์เลชจากลีกเบลเยียมแล้วก็ PSV ไฮโอเฟนจากลีกเนเธอร์แลนด์ให้ความสนใจที่จะดึงตัวนะครับแต่ไปไปมามาปรากฏว่าทีมที่ได้เคียวโกะฟุรุฮาชิไปร่วมทัพก็คือกลาสโกเซลติกนะครับทีมที่มีโค้ชอังเก้ปอสเตโคกลูอดีตเฮดโค้ชโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่เขาไปรับงานคุมทีมนั่นแหละอังเก้ตัดสินใจดึงเคียวโกะฟุรุฮาชิไปเล่นนะครับซึ่งถือว่าน่าสนใจเพราะว่าเคียวโกะฟุรุฮาชิถ้าพูดตามตรงก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงในฟุตบอลเจลีกนะครับก็ไม่ต่างกับพวกคาโอรุมิโตมะไดเซนมาเอดะผลงานในช่วงที่ผ่านมากับโกเบมันก็พิสูจน์ได้เห็นนะครับปี 2018 พาทีมคว้าแชมป์เอ็มเพอเรอร์คัพแล้วก็ลงสนามรวมทั้งหมด 110 นัดยิงไปถึง 48 ประตูนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเคียวโกะฟุรุฮาชิใครจะเชื่อนะครับเขามาจากทีมในลีก J2 นะอย่างกิฟุแต่มายกระดับฝีเท้าตั้งแต่ปี 2017 จนถึงปีนี้เนี่ยใช้เวลาไม่กี่ปีกลายเป็นนักเตะระดับท็อปของฟุตบอลเจลีกได้นะครับแล้วก็ทำให้อังเก้เนี่ยชื่นชอบอย่างมากคืออังเก้เนี่ยเขาบอกว่าเขาเห็นฟอร์มของเคียวโกะตั้งแต่ตอนที่เขาพามารินอสเจอโกเบนักเตะคนนี้มีคุณภาพอย่างแท้จริงและแน่นอนเขารู้จักนักเตะคนนี้เป็นอย่างดีเขาจึงตัดสินใจดึงฟุรุฮาชิมาร่วมทีมกลาสโกเซลติกและหวังว่าเขาจะมามีผลงานที่ดีนะครับโอ้โหก็น่าสนใจทำให้ทีมกลาสโกเซลติกเนี่ย เป็นที่ให้ความสนใจจากแฟนบอลญี่ปุ่นแบบเต็มที่นะครับตั้งแต่อังเก้ไปคุมทีมรวมไปถึงการดึงเคียวโกะฟุรุฮาชิมาเล่นแต่ที่น่าสนใจหลังจากนี้ต้องดูว่าอังเก้จะดึงนักเตะจากเจลีกคนไหนไปค้าแข้งอีกจะมีจากมารินอสบ้างไหมอันนี้ก็รอดูนะครับส่วนในรายของพี่อุ้มธีราทรเนี่ย โอกาสยากมากที่จะไปอยู่กับอังเก้นะครับเพราะในเรื่องของ Work Permit การทำงานต่างๆคนไทยเราไม่เหมือนคนญี่ปุ่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปค้าแข้งในสหราชอาณาจักรเนี่ยมันยากจริงๆเพราะ ranking ของประเทศไทยเราเนี่ยมันไม่ได้อยู่ใน ระดับที่ไปเล่นในลีกอังกฤษได้ หรือลีกในสหราชอาณาจักรได้นะครับ ซึ่งยากมากๆนะ ขณะที่ฟุรุฮาชิผมมองว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งบทบาทใหม่ และน่าจะท้าทายอย่างมากสำหรับเขาในการไปเล่นฟุตบอลยุโรปนะ ผมมองว่าน่าสนใจจริงๆ โอ้โห ฟุตบอลเจลีกนี้ส่งออกนักเตะไปยุโรปแบบเพียบจริงๆนะ น่าอิจฉาจริงๆ แต่ต้องยอมแล้วว่าคุณภาพลีกเขามันคือที่สุดของเอเชียอย่างแท้จริงนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าชอบอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับต้องซุยกันด้วยนะครับ มุ่งสู่ 50,000 ซับไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ